การแข่งขันคู่ที่ 8 ONE รุ่นสตรอเวท -56.7 กิโลกรัม มวยไทย 3 นาที 3 ยกยัตสึฮารุยูกิ ชินโกะมวยไทยยิม ชนะน็อก 1 นาที 53 วินาทีดอกจันด้วยหมัดซ้ายเข้าลำตัวปะทะลิงเทตอออง เมียนมา ยัตสึเปิดตัวในระดับอาชีพในเดือนมิถุนายน 2021 และจะสังกัดอยู่ใน NJKF สมาคมคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นใหม่ ในการปรากฏตัวครั้งแรกใน ONE Friday Fight ในเดือนพฤษภาคม 2024 เขาต่อสู้กับแอนตันซาวซักด้วยจังหวะของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ โดยส่วนใหญ่ใช้การชกแบบ 1-2 เริ่มต้นด้วยการเตะกลางลำตัวด้วยเท้าขวา และชนะด้วยคะแนนในการปรากฏตัวครั้งที่ 2 ในเดือนมิถุนายน เขาชนะน็อกเหงียนวันทัน ด้วยหมัดซ้ายเข้าลำตัวในยกแรก ทำให้ได้รับโบนัส นอกจากนี้ในการต่อสู้ครั้งที่ 3 ของเขาในเดือนมกราคม 2025 เขาเอาชนะน็อกไทยลางเล็กด้วยการชกตรงเข้าลำตัวในยกแรก และในเดือนมีนาคมเขายังเอาชนะน็อกเทปาอิงอองจากเลดเวอร์ด้วยหมัดตรงขวาเช่นกันทำให้เขาชนะติดต่อกัน 4 ครั้งด้วยการน็อก 3 ครั้งติดต่อกันและได้คะแนนโบนัส 3 ครั้งติดต่อกัน อย่างไรก็ตามในเดือนกรกฎาคมเขาถูกน็อกด้วยลูกเตะสูงขวาในการต่อสู้กับไอแซคโมฮัมเหม็ดทำให้เขาแพ้เป็นครั้งแรกใน ONE จากนั้นในเดือนตุลาคมเขาแพ้คะแนนให้กับฮาลิงออมจากเมียนมาทำให้เขาแพ้ต่อเนื่องอองกำลังแข่งขันใน ONE เป็นครั้งแรกเขาเป็นนักสู้เลดเวอร์และว่ากันว่าเป็นแชมป์เลดเวอร์ด้วยยัตสึจะสามารถหยุดนักสู้เลดเวอร์ที่เริ่มสร้างความเสียหายด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งและความกล้าหาญในมวยไทยแบบเปิดนิ้วของ ONE ได้หรือไม่ ในยกแรกยัตสึปล่อยหมัดยับและวนไปทางซ้ายพร้อมกับเตะกลางลำตัวและเตะหน้าด้วยเท้าขวา ยัตสึโจมตีลำตัวด้วยการเตะลำตัวด้วยเท้าซ้ายและเตะหน้าด้วยเท้าซ้าย แต่อองหลงกลยกหน้าป้องกันและงอตัวขึ้นก่อนจะปล่อยลูกเตะลำตัวด้วยเท้าซ้ายที่แม่นยำ ส่งอองล้มลงด้วยความเจ็บปวดทำให้ยัตสึชนะน็อกในการให้สัมภาษณ์หลังชนะยัตสึกล่าวว่า ผมแพ้บนเวทีนี้ครั้งที่แล้วและครั้งก่อนหน้านั้น ดังนั้นผมจึงฝึกซ้อมกับโค้ชและประธานค่ายเพื่อแก้ไขจุดอ่อนของผมตอนนี้ผมได้รับชัยชนะแล้วผมจึงอยากขอบคุณประธานและโค้ชนอกจากนี้เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนอาจารย์ยง ยงยุทธ ผู้สอนมวยไทยให้ผมได้เสียชีวิตลงด้วยโรคร้าย หากไม่มีอาจารย์ยงผมคงไม่ได้ยืนอยู่บนเวทีนี้ผมจึงอยากแสดงความกตัญญูต่ออาจารย์ยง เขามองขึ้นไปบนเพดานและประสานมือ จากนั้นเขาก็ได้รับโบนัส 350,000 บาท ครอบครัวของอาจารย์ยงอาศัยอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นผมจึงอยากมอบโบนัสส่วนหนึ่งให้ครอบครัวของเขา เขากล่าวท่ามกลางเสียงปรบมือดังกึกก้อง